วงเงินรักษาแบบบุฟเฟ่นะครับ สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ วันนี้นะครับคลิปสั้นๆนะอาจจะเปลี่ยนลุคนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้ใส่เสื้อบริษัทเพราะว่าคลิปนี้ครับเป็นคลิปเร่งด่วนนะครับ ผมที่อยากจะเอามาให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ได้ตัดสินใจกันนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าในส่วนของวงเงินรักษาของที่ฟิลิปเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับผม อย่างที่บอกครับวงเงินรักษาของที่ฟิลิปเป็นแบบบุฟเฟ่บุฟเฟ่หมายความว่าอะไรครับผม หมายความว่าขึ้นโรคใหม่และนับวงเงินใหม่เรื่อยๆนะครับผมไม่มีจำกัดว่าปีละหนึ่งล้านนะครับ ปีละสองล้านนะครับผมเขาเรียกว่าหรือว่าเรียกอีกอย่างว่าแบบแยกจ่ายนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเขียนให้ดูนะครับเดี๋ยวว่า slash แยกจ่ายเนาะ แบบแยกจ่ายนะครับผมข้อดีของเขาก็คือขึ้นวงเงินใหม่เรื่อยๆนะครับป่วยซ้ำได้นะครับผมแต่ว่าวงเงินก็ยังไม่ขึ้นใหม่เดี๋ยวอามาอธิบายเป็นข้อๆให้ดูนะครับจะได้เข้าใจมากขึ้นมาดูข้อแรกครับป่วยซ้ำได้ไม่มีระยะห่างหรือระยะรอคอยที่สมมติว่าป่วยครั้งหนึ่งแล้วจะต้องเว้นอีกกี่วันถึงจะป่วยซ้ำได้ที่ฟิลิปนะครับผมป่วยแล้วนะครับป่วยซ้ำได้เลยนะครับไม่ต้องรอว่าสามสิบวันนะครับหรือว่าเคยมีคำได้ยินว่าคุณพ่อคุณแม่คะน้องห้ามป่วยเป็นโรคเดิมนะโรคซ้ำภายในสามสิบวันที่ฟิลิปไม่มีอย่างนั้นนะครับไม่มีอย่างนั้นโรคถ้าน้องป่วยซ้ำครับเข้ารักษาได้เลยแต่ก็คือวงเงินยังไม่เริ่มใหม่นะครับผมสำหรับวงเงินแล้วนะครับผม วงเงินสมมุติว่าค่ายานะฮะค่ายาแผนหนึ่งเนี่ยมีค่ายาต่อครั้งเนี่ยสี่ สี่หมื่นนะครับแผนสอง สี่หมื่นห้าแผนสามเนี่ยมีค่ายานะครับ ค่ายาห้าหมื่นนะฮะค่ายาตรงนี้ครับผมต่อครั้งต่อโรคถ้า น้องถ้าสมมุติว่าครั้งที่หนึ่งน้องป่วยใช่ไหมครับผมใช้ค่ายาไปสองหมื่นนะฮะ โรคโรคสมมติว่าน้องเป็นไข้หวัดนะครับผมเข้ารักษาครั้งแรกใช้วงเงินค่ายาไป สองหมื่น เท่ากับว่าครั้งต่อไปยังเหลืออีกเท่าไหร่ครับอีก สองหมื่น เนี่ยครับสามารถป่วยซ้ำได้นะครับป่วยซ้ำได้ไม่ต้องเว้นระยะรอคอยแค่ วงเงินยังไม่เริ่มใหม่เท่านั้นเองนะครับผมนี่ป่วยซ้ำได้มาดูข้อสองป่วยซ้ำได้นะครับถ้ากรณีที่ป่วยซ้ำภายในเก้าสิบวันวงเงินมันจะเป็นอย่างนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ครับเดี๋ยวอาจจะเขียนไทม์ไลน์ให้ดูนะ สมมติว่า นี่ครับผมป่วยภายในเก้าสิบวันใช่ไหมครับแบ่งเป็นสามเดือนเก้าสิบวันนี้คือประมาณสามเดือนสมมติว่าเราป่วยนะตรงนี้นะครับ ถ้าป่วยภายในเก้าสิบวันตรงนี้ วงเงินนะครับผมยังไม่เริ่มนับใหม่นะครับ ป่วยโรคเดิมนะครับอันนี้คือโรคเดิมนะครับถ้าป่วยภายในเก้าสิบวันวงเงินยังไม่นับใหม่นะครับผมวงเงินจะนับใหม่นะครับผมจะเป็นข้อสามคือป่วยซ้ำหลังจากเก้าสิบวันนะครับผมถ้า วันหลังจากเก้าสิบวันไปแล้วแล้วน้องมาป่วยวันที่เก้าสิบเอ็ดเนี่ยครับเก้าสิบสอง วงเงินขึ้นใหม่นะครับผมโอเคทวนอีกรอบนะข้อสองกับข้อสามนะครับผมถ้าป่วยซ้ำถ้าป่วยซ้ำ ภายในเก้าสิบวัน ใช้วงเงินเดิมนะฮะใช้วงเงินเดิม แต่ถ้าน้องป่วยโรคเดิมครับป่วยซ้ำแต่ วันที่ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง วงเงินใหม่โอเคไหมครับข้อสองข้อสามคุณพ่อคุณแม่เคลียร์เนาะโอเคมาดูข้อสี่ครับอันนี้ก็ถือเป็นไฮไลท์ของประกันแบบ แยกจ่ายเลยครับผมวงเงินนับใหม่นะครับผมเมื่อเป็นโรคใหม่นั่นหมายความว่าอะไรครับผมนั่นหมายความว่าน้องจะได้วงเงินใหม่เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่นเดือนนี้ครับเดือนเดือนเมษาน้องเป็นไข้หวัดนะครับเดือนต่อไปน้องเป็นลำไส้อักเสบเดือนต่อไปน้องเป็นท้องเสียนะครับปีหนึ่งน้องเป็นสักสี่โรคนะครับสี่โรคถ้าแผน สี่พัน มีค่ายานะครับผมหรือว่าค่ารักษาองค์รวมเนี่ยทั้งหมดประมาณ หกแสน หกแสน นะครับคูณสี่ครั้งเข้าไปเป็นเงินเท่าไหร่ครับสองล้านสี่แล้วถ้าเป็นห้าโรคแล้วครับผมหก ห้า สามสิบ สามล้าน วงเงินนับใหม่เรื่อยๆนับใหม่เรื่อยๆครับไม่มีจำกัดว่าปีหนึ่งจะล้านสองปีหนึ่งจะสองล้านนะครับผมข้อดีของแบบแยกจ่ายคือวงเงินบุฟเฟ่วงเงินขึ้นใหม่เรื่อยๆนะครับขึ้นใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะฮะไม่มีจำกัดนะครับผมบุฟเฟ่ไหมครับอย่างนี้ เรียกว่าบุฟเฟ่นะครับอันนี้ครับเป็นข้อดีของประกันแบบแยกจ่ายนะครับผมแล้วก็ประกันแบบแยกจ่ายมีข้อดีอีกอย่างก็คือเบี้ยถูกนะเบี้ยถูกถ้าคุณพ่อคุณแม่เลือกแบบเหมาจ่ายแน่นอนแหละเบี้ยมันก็จะแพงกว่าแต่ถามว่าแบบเหมาจ่ายจะดียังไงครับดีที่ดีต่อใจนะฮะเราจะสบายใจว่ายังไงก็มันจะไม่มีส่วนต่างหรอกนะแต่แบบนี้ก็อาจจะมี ส่วนต่างบ้างนะครับมีส่วนต่างบ้างแต่ก็นิดหน่อยครับแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วในแผนของฟิลิปเนี่ยก็จะมีชดเชยรายวันมาช่วยนะฮะช่วยจ่ายในส่วนต่างตรงนี้ไปนะครับผมโอเคอาร์ตคิดว่าน่าจะเคลียร์เนาะคลิปสั้นๆนะครับวงเงินรักษาของฟิลิปเป็นยังไงนะครับผมข้อที่หนึ่งป่วยซ้ำได้นะไม่มีระยะรอคอยไม่ต้องว่าป่วยเป็นไข้หวัดแล้วต้องห้ามป่วยภายในสามสิบวันไม่มีนะครับไม่มีถ้าน้องป่วยก็เข้าไปได้เลยแต่แค่วงเงินยังไม่ขึ้นใหม่นะครับป่วยนี่ครับผมถ้าป่วยซ้ำภายในเก้าสิบวันวงเงินยังวงเงินเดิมแต่ถ้าข้อสามครับถ้าป่วยหลังจากสามสิบวันเป็นไงครับ ขึ้นวงเงินใหม่นะฮะแล้วก็วงเงินนับใหม่นะเมื่อเป็นโรคใหม่นะครับบุฟเฟ่ครับหมุนไปเรื่อยๆครับเป็นสี่โรคก็คูณวงเงินต่อครั้งเข้าไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นนะครับคลิปสั้นๆนะครับผมอธิบายเกี่ยวกับวงเงินนะครับผมวันนี้อาจจะมาในลุคในหัวที่หัวกระเซาะกระเซิงนิดนึงนะครับเพราะว่าอยากทำคลิปนี้จริงๆนะครับคิดออกแล้วมีคุณพ่อคุณแม่ถามกันมาเข้ามานะก็เลยทำคลิปออกมาเลยดีกว่านะครับผมโอเคแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับผมแล้วก็ท่านใดที่มีคำถามสามารถถามมาได้ตลอดเวลาเลยครับ อาร์ Standby ตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วคุณพ่อคุณแม่ที่ซื้อประกันไปแล้วนะครับผมอยากต้องการถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ inbox มาหาหรือว่าโทรกันมาหาได้เลยนะครับผมอาร์ก็ standby ให้เหมือนเดิมและบริการอย่างดีเหมือนเดิมนะครับผมโอเคคลิปนี้สั้นๆครับไปก่อนครับ ผมอาร์ตประกันเด็ก Expert ยินดีที่ได้ดูแลทุกท่านครับสวัสดีครับ